อยากเก่งแซงหน้าคนอื่น 2-5 เท่าไหมมาเดี๋ยวพี่จะเล่าให้ฟังว่าจะต้องทำยังไง สิ่งแรกเลยนะ ต้องจัดการกับความกลัวที่เราสร้างขึ้นมาเองก่อน หลายครั้งที่เรารู้สึกว่าเหมือนมีอะไรบางอย่างใช่ไหมมาขวางทางไม่ให้เราประสบความสำเร็จ บ่อยครั้งอ่ะสิ่งนั้นอ่ะมันไม่ใช่คู่แข่ง มันไม่ใช่โชคชะตา มันไม่ใช่เรื่องดวง แต่มันเป็นความกลัวที่เราสร้างขึ้นมาเองใช่ไหม ความกลัวที่จะกลัวว่าเอ้ยมันจะล้มเหลวไหม ความกลัวที่จะโดนคนอื่นวิจารณ์ไหม หรือแม้แต่ความกลัวที่เอ้ยถ้าเราทำแล้วเนี่ยเราจะประสบความสำเร็จหรือเปล่า ความกลัวเหล่านี้มันจะทำให้เราอ่ะไม่กล้าทำในบางสิ่งที่เรารู้สึกเฮ้ยมันท้าทาย ไม่กล้าคิดนอกกรอบ และที่สำคัญคือวันนี้เราต้องถอยหลังมาดูว่าช่วงเวลาเนี่ยเราควรที่จะก้าวไปข้างหน้า แต่เราเหมือนแบบตระหนักอยู่แต่กับความกลัวว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราทำเราจะทำได้ไหมความกลัวเหล่านี้คือเราสร้างขึ้นมาเอง เรามีพลังอะไรบางอย่างที่มาควบคุมไม่ให้เราอ่ะก้าวข้ามมันไปได้ และถ้าหากว่าเราเป็นคนหนึ่งเนาะที่อยากจะประสบความสำเร็จพี่หญิงหนูอยากประสบความสำเร็จ 2-3 เท่าเหมือนที่เราบอกอ่ะการก้าวข้ามไปข้างหน้าอย่างมั่นใจเนี่ยอันเนี้ยเราต้องเริ่มต้น เราต้องกล้าเผชิญหน้ากับความกลัวของตัวเอง แล้วค่อยๆปลดปล่อยมันออกไปทีละนิดทีละนิดจนในที่สุดแล้วเนี่ยเราอ่ะจะกลายเป็นคนที่สามารถแซงหน้าและประสบความสำเร็จได้มากกว่าคนอื่น 2-3 เท่า วันนี้ลองดูนะว่ากล้าลงมือทำมากกว่าคนอื่นหรือยัง ถ้าเกิดคุณยังไม่กล้าก็ลองทำเพราะคุณจะยังไปได้ไกลมากกว่าเดิมอยู่แล้ว ถ้ายังไงก็ลองเอาไปทำดูนะ ถ้าอยากโตกว่าคนอื่น 2-5 เท่า เคล็ดลับเนี่ยพี่หญิงใช้มาแล้วและประสบความสำเร็จ